จ้า
ยังไงย่ากินข้าวเที่ยงแล้วบ่ค่ะ
ยังอยู่บ่ทันได้กิน
เฮ็ดหยังอยู่ล่ะย่า
คือเก่า
อ๋อหมู่บ้านนี้แนวทางตัวเลขของย่าคือคักแท้หมู่บ้านนี่
โอ้ย อยากให้มันเป็นจั่งซี้ซุมื้อซุมื้อ
อืมให้ เอฟ ซี พอเพิ่นได้ทื่นขึ้นแน่เนาะย่า เมื่อวานนี้
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นตามมันสิได้อยู่ดอกติแตกเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้แตกตรงๆนี่หกสามพิเศษล่างแล้วก็ แตกสองแปดตรงๆปกติบน แล้วก็มาแตกศูนย์เจ็ดตรงๆปกติล่าง แล้วก็มาแตกโตวินหนึ่งเก้าเก้านี่มันออกเก้าหนึ่ง วี ไอ พี บนอีกสี่น้อยนะยาเมื่อวาน
จ้า สีน้อยเมื่อวานยังวะ
ค่ะ
ก็เขาก็คือสิดีใจอยู่ดอกเขาโทรหายามอันหลายอยู่แต่ว่ายามบ่ตอบอันถ้าเบิ่งให้แม่มพาโชคกันออกก่อนจั่งสิบอก
ค่ะ
มันคอมเมนต์มาหลายว่าซั่นมันแบบว่ามันมันขอโดยตรงนะแต่ยามบ่ปล่อย
ค่ะ ค่ะ อืมยาบ่ต้องฟ้าวปล่อยดอกบ่มีคนเบิ่งทางช่องเด้อยาเอ้ย
เออ ปานนั้นแหละยามบ่ปล่อยมื้อนี้โทรมาจนเต็มเลย
มื้อนี้
แต่บ่บ่ปล่อย
ค่ะมื้อนี้ยากงานก็เลยโทรมาสวยแหน่ยา
มันอยาก อืมยาก็คิดอยู่ว่าอันเอ๊ะมื้อนี้
ค่ะ
เลขฮานอยบ่ออกบ่คือจังอันบ่เห็นแม่มพาโชคโทรมา
ลูกค้าก็มาเฮ็ดผมไปเที่ยวกัน มื้อเช้านี่ก็ยากยา
โอ้ เฉพาะแต่อันนี้เนาะคน ไปเฮ็ดผมเฮ็ดหยัง
ค่ะ ค่ะ ก็เลยโทรมาสายแหน่มื้อนี้ ค่ะ
สายแหน่จักหน่อยก็ดีคือกันล่ะให้มัน วุ่นวายแหน่ เอามันมันมันอยากรู้นะ <laughs> เมื่อคืนย่าฝันฝันคือเก่าอีกแต่ว่าบ่แม่นฝันเรื่องปอบ
ค่ะ
วันนี้มาต้องกันอีกแล้วแม่มเอ้ย
ค่ะ
ฝันเกี่ยวเฮือนเพิ่นนั่นพอดีถามว่าไอ้บ้านเลขที่หยัง มาตรงกันกับอันย่าเฮ็ดเลขไว้แหม
อืม
เออ ไอ้บ้านเลขที่เพิ่นสองศูนย์นะ
อืม ค่ะ
บัดนี้มาเกี่ยวบ้านเลขที่แปดย่าก็เลยอันตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ก็คือไอ้ แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
แล้วก็ ตัวรองก็คือสองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
จ้ะ
ค่ะ
บัดนี้ตัวเด่นตัวเด่น ตัวเด่นก็คือสามขั้นก็ย่าปล่อยไปที่ตัวเด่น ก็คือ ฟันธงสองศูนย์
ค่ะ
แล้วก็ ห้าแปด แล้วก็สามแปดตัวนี้ตัวเด่นเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามักแห้งหลายก็ สองศูนย์
ค่ะ
แปดสองศูนย์นี่ล่ะ
สามตัว
บัดนี้ย่าก็ปล่อยตัวรองเพิ่นก็มีอยู่แปดหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสองเจ็ดตัวนี้ตัวรองสี่ข้าน
ค่ะ
อืม มื้อนี้มีมีลาวแม่นบ่
ค่ะ มื้อนี้มีลาวย่า
เออย่าก็ปล่อยปล่อยทั้งน้อยทั้งลาวนั่นล่ะ
ฮานอยบวกลาวเนาะค่ะ
จ้า แต่ที่แน่ๆจังไดมันต้องมาสองศูนย์
อื
<laughs> เพราะว่า
ม
ย่าฝันเกี่ยวกับเพื่อนนั่นมัน แบบเพิ่นเอาเงินให้ย่านะเฮือนบ้านเลขที่แปดนั่นเอาเงินให้ย่าสองพัน
ค่ะ
บัดย่าไปถามบ้านเลขที่ไอ้ที่ย่าไปเฮือนเพิ่นอันนี้ก็บ้านเลขที่สองศูนย์ย่าก็เลยมาเด่นตัวเด่นตัวเด็ดก็คือสองแปด
อืม
สองเอ้ย แปดสองศูนย์
ค่ะ
อืม
ตัวที่ตัวที่ย่ามักที่สุดนี่สองตัวนี่ก็คือสองศูนย์วันเหาะย่า
แม่น
อ๋อ
ก็สิมาตัวเก่าก็คิดว่ามันสิมาไอ้ ศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวเก่าอีก ย่าก็เลยปล่อยสามไอ้สามตัวไปที่สองศูนย์เจ็ดน่ะนะก็ให้เขาตัดเลนเอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมคันว่าเฮาสิเขียนแยกแยะมันก็หลายตัวแต่ว่าตัวเด่นตัวเด็ดก็มีสามแปดห้า
ค่ะมัน
ห้าแปดห้าเก้าแล้วก็เด่นกว่าหมู่ก็คือฟันธงให้คือเมื่อวานสองสองแปดเนาะมื้อนี้ก็ฟันธงไปที่
ค่ะ
สองศูนย์
ค่ะ ห้าแปดถึงห้าเก้าย่าว่าคือห้าแปดตอนแรก
ห้าเก้า
อ๋อ ห้าเก้าบ่ย่าโอ้ย ฟังผิดซั้นบ่
จ้ะ มีอยู่มีอยู่แปดเออมีอยู่สามแปด ห้าเก้าสองศูนย์
ค่ะ ค่ะ ห้าเก้า
ตัวที่เด่นแล้วก็ตัวรองก็มีอยู่แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสองเจ็ด
ค่ะ
ตัวนี้ตัวรอง สามตัวก็มีอยู่สามโอ้มีอยู่สองข้างก็คือตัวเด่นก็คือแปดสองศูนย์ ตัวรองก็คือสองศูนย์เจ็ดมีแค่มีแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้ก็ขอให้มันแตกคือเก่าเด้อแตกแน่ติดต่อกันแน่นะจากสองสามมือให้มัน เอฟ ซี เขาพอได้อ้าปากได้
ค่ะ คันแตกติดต่อกันจักสองสามมื้อก็ เอฟ ซี ก็สิได้กู้ทุนคืนอยู่ดอกติหลังจากหลุดมาหลายมื้อแล้วเนาะ เอฟ ซี ก็
แม่น
เสียมาหลายแล้วย่า
คันว่าคือความฝันก็คือคือคือสิได้คือเก่าอีกล่ะเมื่อคืนเมื่อคืนก็ฝันดี
ค่ะ
บัดนี้มาเกี่ยวกับความฝันนี่ย่าว่ามันคืออยู่ แล้วก็มันก็ตรงกันนะเมื่อวานก็ตรงกันมื้อนี้ก็ตรงกันมีอยู่ฝันจังใดมันก็คือเก่ามันไปเกี่ยวเฮือนนั่นก็คือเก่าเฮือนนี่ก็คือเก่าย่าก็เลยปล่อยไปที่แปดสองศูนย์ตัวเด่นขอให้มันแตก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามตัวเนี่ยนะแปดสองสองศูนย์นี่โอ้ยคันคันแตกตัวนี้นี่สุดยอดเลยแหละ
เอฟ ซี ก็สิพอได้ทึนคืนอยู่ดอกคันแตกสามตัวย่า
จ้าเมื่อวานก็มีหลายคนอยู่โทรมาบอกว่าเพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้ทุนคืนเพิ่นว่าเพิ่นยามันเน้นให้สองแปดเด้มากหลายมากกระดอกกระเดียเพิ่นว่ามากอีหลีเพิ่นก็ตัดสินใจเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาแปดแปดอิหยังโอ้เอาสองแปดเลยคือยาว่าน่ะนะบัดนี้เพิ่นก็โทรมาบอกว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อยาเอ้ยพวกหนูได้ทุนคืนว่าซั่น
ค่ะ จ้ะ เอาก็ดีใจกับ เอฟ ซี เนาะผู้เพิ่นได้ทึนคืน ผู้เพิ่นได้ได้ก็สู้ต่อไป
จ้าก็มีอยู่สองสามคนดอกเขาโอนมาคนละหนึ่งร้อยบาทกันคนที่เคยโอนห้าสิบก็โอนคือห้าสิบคือเก่านั่นล่ะมีอยู่ห้าสิบผู้หนึ่งสองร้อยสองคนแล้วก็ร้อยหนึ่งสองคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่โอนมามือมือมือเช้านี่แต่ย่าก็บ่ได้แจกกันดอกไม้สวรรค์ดอกอันเอาไว้ให้เพิ่นเบิ่งคลิปของแม่มพาโชคนะย่าบ่บ่บ่ทันได้ปล่อยให้เขา
ค่ะ ค่ะ
ให้เพิ่นติดตามเอานำอันช่องแน่ย่าวางสิ
ค่ะ เบิ่งในช่องแหน่ย่าเดี๋ยวสิบ่มี เอฟ ซี ลงเบิ่งเด้ย่า
อืม
ค่ะ
ย่าก็เลยบ่บ่ปล่อยให้ก็อยู่ซื่อๆก็เลยว่ารอรอเบิ่งอันแบมพาโชคโทรมาจังสิให้แนวทาง
ค่ะ
ก็อดอดใจมื้อเช้าว่าสิปล่อยโอ๊ยคิดว่าบ่ปล่อยดอกถ้าเบิ่งอันแม่มพาโชคก่อนก็เลยบ่ปล่อย
ค่ะ เอากะ
ก็มีจ้ะก็มีแค่นี้แหละจ้ะ
ค่ะ เอาก็ขอบคุณย่าหลาย ๆ ค่ะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมาน มื้อนี้ก็ให้แตกสามตัวอีกเด้อย่า
จ้ะ ยังว่าอันยาว่าอันมั่นใจมั่นใจแบบว่ามันมันเกี่ยวกับไอ้เลขแปดเลขสองเลขศูนย์อีก
ค่ะ
ยาอยากให้มันแตกแปดสองศูนย์น่ะนะคันว่าแตกมื้อนี้เฮทั่วประเทศไทยนั่นล่ะเพราะว่าเมื่อวานเขาก็ได้แน่เนาะมื้อนี้ถ้าคันมันเข้าอีกอะเขาก็คงจะดีใจมีทุนคุณทรัพย์ต่อสู้ไปมื้อข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แม่นอยู่ดอกย่า เอาก็ขอบคุณย่าหลาย ๆ ค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้ฮานอยลาวเนาะค่ะย่า
จ้าน้อยบวกลาวนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะย่าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของยานาคีหาท่านว่าเนาะค่ะ ฮานอยบวกลาวพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะ ตัวเน้นหนักของยาก็คือสามตัวแปดสองศูนย์ตัวร่องก็คือสองศูนย์เจ็ด ส่วนสองตัวเน้นหนักไปที่สองศูนย์ห้าเก้าสามแปดตัวร่องก็คือแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสองเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รอคอยแนวทางตัวเลขของยานาคีกะพิจารณาค่ะ จวดจัดฝาดบึมเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบค่ะ เอฟ ซี ท่านใดคัดกระพานเนาะค่ะเนาะทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเสนอแนวทางเท่านั้นแนวทางตัวเลขมีเขาไม่รุดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชว์ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะคลิปหน้าพอกันไหมค่ะขอให้ เอฟ ซี ท่านใดที่ลงทุนกะขอให้เฮงๆปังๆขอให้โชคดีมีชัยกันสุขุสุขคนพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ